ชีวิตมันจะหนักเป็นช่วงๆ ฟินกับบรรยากาศแต่ละช่วงมากๆครับ ก่อนผมได้ปล่อยวัวตามทุ่ง แต่ปัจจุบันก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงวัวครับ เพราะช่วงนี้เป็นฤดูฝน เป็นช่วงฤดูหว่านข้าวกันครับ เลี้ยงวัวเหมือนผมก็ไม่สามารถปล่อยวัวตามทุ่งได้ครับ ผมก็ได้วางแผนมาก่อนแล้วครับกับวิธีการเลี้ยงวัว ช่วงนี้ผมก็ได้ตุนฟางให้กับน้องวัวหลายร้อยก้อน ผมได้สั่งซื้อข้าวโพดมาให้น้องวัวที่ผมเลี้ยงเพิ่มเติมด้วยครับ แล้วผมก็ซื้ออาหารเม็ดให้สำหรับแม่ลูกอ่อนได้กินครับเพื่อให้แม่วัวเพิ่มน้ำนมให้กับลูกเพียงพอครับ วัวผมทั้งหมดมีสิบเอ็ดตัวเมื่อวานผมได้จูงแม่ลูกติดสามตัวมาที่บ้านผมผมก็จูงมาล็อตแรกก่อน ไม่นานผมก็จะจูงวัวล็อตที่สองมาที่บ้านผมครับ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝนหญ้าบริเวณรอบบ้านผมจะเยอะเป็นพิเศษครับช่วงนี้ตื่นเช้ามาผมก็เอาน้องวัวมาเล็มหญ้าบริเวณรอบบ้านผมครับ ผมก็นั่งดูวัวเล็มหญ้าใต้ถุนบ้านของผมครับ แล้ววันนี้มันมีฝนตกปล่อยๆตั้งแต่เช้าครับ มันเป็นชีวิตที่ลงตัวมากๆนะครับผมกับการออกแบบใช้ชีวิตอยู่บ้านเกิด ทุกอย่างจะลงตัวมันก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยครับผมส่วนหญ้าที่ผมได้ปลูกหน้าบ้านผมก่อนหน้านี้หญ้างอกตอนนี้ก็เริ่มจะไม่เห็นพื้นดินแล้วครับผมไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บ้านผมมาหลายเดือนแล้ว ตื่นเช้ามาผมก็ไปดูวัวบ้านแม่เลย แต่ตอนนี้ผมเอาน้องวัวมาอยู่บ้านแล้ว ก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่บ้านผมมากขึ้นทุกฤดูกาลผมชอบฤดูฝนมากที่สุดครับ มันเป็นฤดูที่แสนจะอบอุ่นมากๆเลยครับเราได้มาใช้ชีวิตอยู่บ้านนะครับผมกับบรรยากาศแบบนี้ตอนดู Netflix ทั้งวันครับผมแทบไม่อยากจะออกไปไหนเลยครับถ้าได้อยู่กับบรรยากาศแบบนี้นะเป็นอะไรที่โคตรได้กำไรชีวิตเลยชีวิตของผมไม่เสียแรงกับการยอมเหนื่อยมาทั้งชีวิตผมแลกทุกอย่างเพื่อมาได้มาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้เป็นการใช้ชีวิตโคตรคุ้มค่ามากที่สุดอีกไม่นานผมก็จะปรับเปลี่ยนบ้านหลังนี้ให้ดีขึ้นก็จะสานต่อที่พ่อผมยังสร้างไม่เสร็จครับผมบ้านอยากได้กระท่อมอยู่บนบ่อบัวข้างบ้านผมสักหลังไปนอนเล่นดูบัวให้อาหารปลาไปด้วยไอเบื่อกับการใช้ชีวิตก็เบื่อไปแต่สำหรับชีวิตของผมทุกวินาทีมีค่าที่สุดน้องท่านหนึ่งที่ได้ส่งคอมเมนต์ใต้คลิปของผมน้องก็พิมพ์มาว่าเวลาผมคิดถึงบ้านผมจะเข้ามาดูพี่ตลอดครับทำให้ผมหายคิดถึงบ้านได้ครับและสำคัญคลิปของพี่มันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำให้ผมอยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเหมือนพี่เลยครับตอนนี้ผมกำลังหาช่องทางที่พาตัวเองไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเหมือนพี่ผมติดตามพี่มาสักพักหนึ่งอยากทำอะไรหลายอย่างมากถ้าผมได้ไปใช้ชีวิตอยู่บ้านแล้วอันที่ผมทำคอนเทนต์ในเรื่องราวชีวิตของผมในแต่ละวันเมื่อก่อนมันเป็นจุดด้อยของผมเพราะตอนนั้นผมไปทำงานที่กรุงเทพอยู่อยากใช้ชีวิตอยู่บ้านแต่ผมไม่สามารถพาตัวเองมาได้ผมเห็นพี่น้องผมถ่ายรูปลงเฟซกันกินนู่นกินนี่รวมญาติกันเฮฮาปาร์ตี้กันแต่สำหรับผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็เห็นเขามีความสุขกันเลยต้องตะเกียกตะกายตัวเองทุกอย่างที่จะพาตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่บ้านให้ได้เกิดมายังไงเราก็อยากอยู่แบบนั้นไม่มีอะไรที่มีความสุขมากที่สุดเท่าอยู่บ้านเกิดเราหรอกครับถ้าเราไม่พยายามหลอกตัวเองนะครับผมก็ได้เห็นชาวบ้านขุดปูกันเลยครับปูตัวใหญ่มากๆเป็นอาหารจากธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเขาครับผมได้สอบถามแกหมดแล้วแกบอกว่าขุดขายกิโลละห้าสิบรอบแรกแกบอกว่าเต็มกระแป่งเอาไว้ที่บ้านแล้วอันนี้คือมารอบที่สองนะครับนี้ฝากท้องกับร้านส้มตำของพี่สาวอีกแล้วครับวันนี้ผมโชคดีส้มตำเสร็จปุ๊บไก่ทอดขึ้นจากเตาสดๆร้อนๆเป็นอะไรที่คู่จิ้นกันมากๆครับผมส้มตำไก่ทอดร้อนๆครับแล้วก็บวกบรรยากาศคครึ้มๆแบบนี้ด้วย
เออ โอนำ
ทุกอย่างคือลงตัวไปหมดครับนี่พี่สาวผมให้เยอะมากๆครับผมตอนแรกกะว่ากินไม่หมดแน่นอนเลย กินไปกินมาไม่เหลือครับ ผมสั่งเผ็ดเผ็ดเผ็ดได้ใจครับผมควันออกหูเลยครับเสร็จก็นั่งอื้ออยู่แป๊บหนึ่งก็เอาข้าวโพดหมักใส่รถเข็นและอุปกรณ์ใส่ข้าวโพดผมก็ลากมาจากบ้านแม่มาบ้านผมครับถึงปุ๊บผมก็เทต้นข้าวโพดหมักให้วัวผมกินเลยครับวัวของผมทุกตัวกินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับคอกวัวของผมที่ทำก็ยังไม่เสร็จนะอยู่ตรงที่รางให้อาหารวัวนี่แหละครับช่วงสร้างคอกวัวตอนนั้นไม้ไม่พอครับข้าวโพดหมักเสร็จผมก็เอาน้องวัวผมทุกตัวมากินน้ำกันครับส่วนระบบน้ำผมยังไม่ซื้อท่อต่อไปที่คอกวัวตอนนี้แหละครับที่ผมจะไปซื้อท่อระบบน้ำส่งตรงไปคอกวัวเลยครับผมก็จะไม่ต้องจูงวัวมากินน้ำแบบนี้ครับช่วงนี้หญ้าผมกำลังงอกด้วยครับพอผมมาอยู่บ้านใหม่วัวของผมอัปเกรดมาทันทีครับได้เอาน้องวัวผมมาอยู่บ้านแล้วหายห่วงครับผมไม่ต้องไปมาจากบ้านแม่กับบ้านผมเช้าผมเอาน้องวัวมาเล็มหญ้าอยู่บริเวณรอบบ้านผมหายหน่อยก็เอาไปกินข้าวโพดแล้วก็ฟางแล้วก็จบครับผมมานั่งมานอนอยู่ที่บ้านครับยิ่งบรรยากาศฝนตกแบบนี้ด้วยฟินครับผมนอนทั้งวันเลยครับผมวันนี้
ชีวิตจะดีและมีความสุขมากขึ้นเราต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ครับ
ปกติผมอยากได้โน่นอยากได้นี่เยอะแยะมากมายที่ผมอยากได้ผม
อย่าง
cancel หมดครับโหยหาในสิ่งที่ผมมีดีกว่าผมพยายามสร้างมันขึ้นมาแล้วก็ค่อยขยับขยายไปหาในสิ่งที่ผมไม่มีการใช้ชีวิตของผมจะใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทต้องมีสติกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันชีวิตของเราพลาดมาแล้วมันจะไม่คุ้มครับผมอายุผมก็มากในแต่ละวันผมแทบจะไม่อยากจะออกไปไหนเลยอยากอยู่แต่ในบ้านครับก็อยากจะทำโน่นทำนี่บริเวณรอบบ้านของผมให้น่าอยู่มากผมจะปรับเปลี่ยนบริเวณพื้นที่ของผมจนกว่ามันจะลงตัวกันได้มากที่สุดครับเราเกิดมามีความโชคดีอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่เราไม่พยายามหามันแค่นั้นเองครับช่วงนี้รอบดึกคิดยังไงไม่รู้อยากกินมาม่าหรือที่ร้านค้ามาก็ได้กินสมใจครับ